สวัสดีค่ะ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนบ้านหนองสไลค่ะ
ดีค่ะ สอนละพันอำเภอหนองฮีมา มือนี้มานำเสนอแมงจีนูน โต น้ำควรพูดพูนแมงจีนูนอาหารมากมายแมงจีนูนสารอาหารมากมาย มีหลากหลายทางหนองฮีสารอาหารดีโปรตีนหลาย นกไหล มีมากมายแมงจีนูนลายแมงจีนูนแดงแมงจีนูนลายแมงจีนูนแดง พ่อแม่หาให้กิน ชีวิตบนดิน มีค่าแท้ ราคา ก็ไม่แพงถ้ามีแห้งไปขุดเองถ้ามีแห้งไปขุดเอง เชิญชวนกรรมการมา ลองทานแมงจีนูน พวกเรา ขอลือคุณแมงจีนูนอาหารอีสานแมงจีนูนอาหารอีสาน
โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนบ้านหนองสไล ในกิจกรรมการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนจ๋าเจ้าอยู่อย่างไร จากการจุดประกายความคิดนักเรียน เมื่อมีผู้ปกครองนักเรียนนำแมงจีนูนมาขายให้ครูในราคา 100 ตัว 60 บาท ทำให้นักเรียนเกิดประกายความคิดว่าแมงจีนูนมาจากไหน มีชีวิตอย่างไร จึงทำให้เกิดกิจกรรมการสืบเสาะขึ้น ภายใต้คำถามที่ว่า 1. ขวยแมงจีนูนมีลักษณะอย่างไร 2. รูแมงจีนูนลึกเท่าไหร่ 3. จำนวนแมงจีนูนแต่ละขวยมีประมาณกี่ตัว 4. แมงจีนูนตัวผู้ตัวเมียต่างกันอย่างไร 5. แมงจีนูนออกลูกอย่างไรค่ะ จากคำถามดังกล่าว เราจึงได้พานักวิทยาศาสตร์น้อยของเราเข้าไปสืบเสาะในสวนป่าของโรงเรียนของเรานั่นเอง แล้วนักวิทยาศาสตร์น้อยของเราได้จำลองภาพออกมาพร้อมกับช่วยกันสรุปตามข้อคำถามที่ตนเองสงสัยได้ดังนี้ค่ะ สรุปขวยแมงจีนูนมีลักษณะอย่างไรตามที่นักเรียนหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ
ค่ะ พวกเราคือตัวแทนกลุ่มที่2จากการสืบเสาะลักษณะขวยของแมงจีนูน นะคะ ปรากฏว่าขวยของแมงจีนูนมีดินเม็ดเล็กๆอยู่ข้างบนรูค่ะ และส่วนรูจะอยู่ข้างรากไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนกลุ่มที่ 3 จากการสืบเสาะลักษณะขวยของแมงจีนูน ปรากฏว่าขวยของแมงจีนูนจะมีลักษณะเหมือนดินก้อนเล็กๆค่ะ และอยู่ข้างรากไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งจากการสืบเสาะลักษณะขวยของแมงจีนูน ปรากฏว่าขวยของแมงจีนูนจะมีลักษณะเหมือนกองดินเล็กๆอยู่ปากรูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จากการสืบเสาะทั้ง 3 กลุ่ม เรื่องลักษณะขวยของแมงจีนูน สรุปได้ว่าขวยของแมงจีนูนจะมีลักษณะเป็นกองดินเล็กๆค่ะ และต่อจากนั้นจะปิดปากรูเอาไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากศัตรูภายนอก และจะเจอขวยส่วนใหญ่บริเวณโคนหรือรากต้นไม้ค่ะ ขอบคุณ
สรุปรูแมงจีนูนมีความลึกเท่าไหร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งจากการสืบเสาะเรื่องความลึกของรูแมงจีนูน ปรากฏว่ากลุ่มเราวัดความลึกด้วยไม้บรรทัดได้ประมาณ 8 เซนติเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มที่ 2 จากการสืบเสาะเรื่องความลึกของรูแมงจีนูน ปรากฏว่ากลุ่มเราวัดความลึกด้วยไม้บรรทัดได้ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนกลุ่มที่ 3 จากการสืบเสาะเรื่องความลึกของรูแมงจีนูน ปรากฏว่ากลุ่มเราวัดความลึกด้วยไม้บรรทัดได้ประมาณ 10 ถึง 11 เซนติเมตรครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จากการสืบเสาะทั้ง 3 กลุ่ม เรื่องความลึกของรูแมงจีนูน สรุปว่าได้ว่ารูแมงจีนูนมีความลึกประมาณ 8 ถึง 11 เซนติเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรุปแมงจีนูนแต่ละขวยมีประมาณกี่ตัวค่ะ
สืบเสาะเรื่องขวยแมงจีนูนแต่ละขวยมีกี่ตัว ปรากฏว่ากลุ่มเรานับได้ 5 ถึง 10 ตัวครับ
ขอบคุณครับ จากการสืบเสาะเรื่องขวยแมงจีนูนแต่ละขวยมีกี่ตัว ปรากฏว่ากลุ่มเรานับได้ประมาณ 1 ถึง 8 ตัวครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จากการสืบเสาะทั้ง 3 กลุ่มเรื่อง แมงจีนูนแต่ละขวยมีกี่ตัว สรุปได้ว่าขวยแมงจีนูนแต่ละขวย มีประมาณ 1-10 ตัวค่ะ
สรุปแมงจีนูนตัวผู้แมงจีนูนตัวเมียต่างกันอย่างไรค่ะ
พวกเราตัวแทน กลุ่มที่หนึ่งจากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนตัวผู้และตัวเมียต่างกันอย่างไร เมื่อแมงจีนูนตัวเต็ม ที่เราได้ผ่าท้อง ดูหลายตัว ปรากฏว่าตัวใหญ่จะมีไข่ส่วนตัวเล็ก จะดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มที่สองจากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนตัวผู้และตัวเมียต่างกันอย่างไร เมื่อแมงจีนูนโตเต็มที่เราได้ผ่าท้องดูหลายหลายตัว ปรากฏว่าตัวใหญ่จะมีไข่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราตัวแทนกลุ่มที่สามจาก การศึกษาเรื่อง แมงจีนูน ตัวผู้และตัวเมีย ต่างกันอย่างไร เมื่อ แมงจีนูนตัว เต็มที่ เราได้ผ่าท้องดูปรากฏว่าตัวใหญ่ จะ มีไข่ส่วนตัวเล็กจะไม่มีไข่ครับ
สวัสดีค่ะ จากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนตัวผู้และตัวเมียต่างกันอย่างไร เมื่อแมงจีนูนโตเต็มที่เราได้ผ่าท้องดู ปรากฏว่าตัวใหญ่จะมีไข่ ส่วนตัวเล็กจะไม่มีไข่ แสดงว่าตัวใหญ่เป็นตัวเมีย ส่วนตัวเล็กจะเป็นตัวผู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรุปแมงจีนูนออกลูกอย่างไรค่ะ
ที่หนึ่งจากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนออกลูกอย่างไร ปรากฏว่าแมงจีนูนออกลูกเป็นไข่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูเป็นตัวแทนกลุ่มที่ 3 จากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนออกลูกอย่างไร ปรากฏว่าแมงจีนูนออกลูกเป็นไข่บนดินและมีดินกลบเป็นบางไข่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรุปผลการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนจ๋าเจ้าอยู่อย่างไรค่ะ
สวัสดีค่ะ จากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนจ๋าเจ้าอยู่อย่างไร เราสรุปได้ว่าแมงจีนูนมีมากในช่วงฤดูร้อน ซึ่งจะมีรูอยู่ตามรากไม้ ความลึกประมาณ 8-10 เซนติเมตร 1 รูจะมีประมาณ 1-10 ตัว มีดินกองเล็กๆที่เรียกว่า ขวยปิดปากรูเพื่อป้องกันศัตรูค่ะ สวัสดีค่ะ จากการสืบเสาะเรื่องแมงจีนูนจ๋าเจ้าอยู่อย่างไร เราสรุปได้ว่าแมงจีนูนจะมีมากในช่วงฤดูร้อน ซึ่งจะมีรูอยู่ตามรากไม้ความลึกประมาณ 8-10 เซนติเมตร รู 1 รูจะมีประมาณ 1-10 ตัว มีดินกองเล็กๆที่เรียกว่าขวยปิดปากรูเพื่อป้องกันศัตรูค่ะ ตัวผู้มีลักษณะลำตัวเล็ก ตัวเมียมีลักษณะลำตัววงจรชีวิตเหมือนผีเสื้อคือออกลูกเป็นไข่มาเป็น ตัวหนอน มาเป็นดักแด้ มาเป็นตัวอ่อนและตัวเต็มวัยต่อไปค่ะ กิจกรรมสืบเสาะอิสระของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านหนองสไลก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ